สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราจะ นำสูตร วิ่งล่างระยะสั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะอันนี้ก็ สถิติทั้งหมด 4 งวดเนาะแล้วก็ ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดู เดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องสักนิดนึงเนาะ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ สำหรับสูตรทุกสูตรแล้วก็ตัวเลขทุกตัวเลขเนาะก็เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น แล้วก็เป็นแค่เพียงแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังเท่านั้นเนาะ สำหรับ สูตรวิ่งล่างระยะสั้นท่านผู้ชม งวดแรก ให้ 9 ออกที่ 8 9 ล่าง ก็เข้า 9 หลักหน่วย งวดที่ 2 ให้เลข 1 ออกที่ 6 1 ก็เข้าที่ 1 หลักหน่วย งวดที่ 3 ให้เลข 9 ออกที่ 09 เข้า 9 หลักหน่วย แล้วก็งวดล่าสุดท่านผู้ชม ให้เลข 3 ออก 43 ก็เข้าที่เลข 3 หลักหน่วย สำหรับสูตรเลขวิ่งสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ เป็นเลขวิ่งตัวเดียว แล้วก็เข้าที่หลักหน่วยทั้งหมดเลย 4 งวดเนาะ ก็ถือว่า เราจะ สามารถที่จะ นำตัวเลขตัวเดียวไปอยู่ในหลักหน่วย หรือว่าเป็นการคัดเลข ที่จะนำ ไปคำนวณหรือว่าไปแนวทางเนาะ ไปเป็นแนวทางให้เราได้น้อยตัวลง สำหรับสูตร ท่านผู้ชม สูตรเป็นสูตรตรงนี้เลย เป็นสูตรง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวเลขอะไรเยอะเนาะ สูตรที่เราจะใช้ก็จะใช้ตำแหน่งหลักแสน บวกด้วยหลักสิบบน แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่อีก1เนาะ ได้ผลลัพธ์ที่เท่าไหร่ก็จะเอาเฉพาะตัวท้ายเนาะก็จะเป็นเลขตัวเดียว เดี๋ยวเรา มาคำนวณกันเลย ในงวดแรกท่านผู้ชม หลักแสนคือเลข3ก็จะเป็น3บวก5บวก1 3บวก5บวก1ก็เท่ากับ9ผลรางวัลออกที่89เลข9ก็เข้าที่หลักหน่วย ต่อมางวดที่2หลักแสนคือเลข6หลัก10บนคือเลข4ก็บวก4บวกค่าคงที่อีก1ก็จะเป็น6บวก4บวก1ก็ได้11ก็จะเอาเฉพาะเลข1เนาะ ผลรางวัลในงวดถัดมา2ตัวล่างออกที่61เลข1ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่าง ก็เข้ามาเป็นงวดที่2ต่อมา หลักแสน คือเลข1บวกด้วยหลัก10บน คือเลข7บวกค่าคงที่อีก1 1บวก7บวก1ก็จะได้9ตัวเดียวเนาะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกที่09เลข9ก็เข้ามาเป็นงวดที่3แล้วก็อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วย ล่างเหมือนเดิม ต่อมางวดนี้ หลักแสนคือเลข6งวดที่ออกไปงวดล่าสุดเนาะท่านผู้ชมหลักแสนคือเลข6บวกด้วยหลัก10บนคือเลข6แล้วก็บวกอีก1 6บวก6บวก1ก็ได้13ก็จะเป็นเลข3ตรงนี้ ผลรางวัลออกที่43ล่าง เลข3ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างตรงนี้ทั้งหมด4งวด ก็ จะเป็นสูตรวิ่งล่างระยะสั้นแล้วก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างเนาะ เป็นสูตรที่ทางช่องของเราได้เพิ่งคิดค้นขึ้นมาเนาะก็เป็นสูตรตัวเดียว วิ่งล่างแล้วก็อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างเนาะท่านผู้ชม ก็จะ จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะก็ สูตรทุกสูตรก็สามารถมีเข้ามีหลุดเนาะเพราะว่ามันก็เกิดจากการคิดคำนวณเป็นการ ประมาณ ต่อไป งวดที่จะถึงนี้เนาะท่านผู้ชม เป็นงวดวันที่1มีนาคม 2567 ก็มาดูกันว่าเราจะได้เป็น เลขอะไร หลักแสนคือเลข9หลัก10บนคือเลข9ก็9บวก9แล้วก็บวกอีก1 ก็จะเป็น9บวก9ได้18 18บวกอีก1ก็เท่ากับ9ท่านผู้ชม ในสูตรนี้ก็ทำได้เลข9ตัวเดียวท่านผู้ชม9ตัวเดียว วิ่งล่าง9ตัวเดียวแล้วก็จะมาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างหรือไม่เนาะก็ไปลุ้นกันต่อเนาะก็มาลงตรงนี้ว่างวดที่5ได้เลข9 1 มีนา 2567ได้เลข9ตัวเดียว เข้ามาแล้วทั้งหมด4งวดทั้งหมดจะอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยเนาะก็ถ้าท่านผู้ชมเนาะยังไม่เข้าใจว่าตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบคืออะไร ก็ถ้าเลข9เลข9อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง ก็จะประมาณนี้ก็จะเป็น x แล้วก็เป็น9คู่นี้คู่เดียว ล่าง 1 มีนา67โอเคสำหรับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ได้จัดทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งก็ทุกตัวเลขทุกสูตร จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็ไม่ได้สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเนาะโอเคสุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ